หลายคนจะถามคำถามนี้หมดเลยว่าอะไรคือความลับของบ้าน
เออ เออ
เอ เอฟ ปีที่สองผมรู้สึกว่าแย่ที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ
คือไม่มีนาฬิกา
อืม
ลับสุดก็อย่างที่บอกถ้าอยากร้องไห้ มึงไปขี้
ห้องน้ำ
แล้วก็ร้องไห้ซะ
ความสุขของว่านในวัยนี้วันนี้คืออะไรอะคะ
คือความธรรมดาครับ
อื
มันต้องธรรมดาครับ
ม
และเนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมพูดเรื่องนี้
อืม อืม
มีประโยคหนึ่งพี่ฟางเคยพูดกับผมเมื่อสักสามปีก่อนมั้งฮะแบบพี่ว่ามัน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 เหมือนจะแบบ มันไม่คล้ายว่าเป็นแฟนกัน มาขอบคุณเขาอยู่ทุกวันที่เขาเขาเองก็ปรับตัวเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เพื่อที่จะอยู่กับคนน่าเบื่อและงี่เง่าแบบผมได้ ไม่ไม่มีใครแบบดีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วพี่แนนเข้าใจแน่ๆครับพี่แนนเข้าใจแน่ๆมันอาจจะไม่มีงานแต่งงานเกิดขึ้น
อืม เข้าใจแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมอืม
มันก็ไม่ได้ผิดอะไร
หลังไมค์ Uncensored ทุกพฤหัสหกโมงเย็นทาง Youtube COOLISM